สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Game ครับ กับ Ragnarok Gravity นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เล่นมา 154 แล้วครับ ตอนแรกก็ว่าก็กะเล่นยาวนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนอยู่เซิร์ฟ Chaos ก็บอกว่า เล่นให้มันยาวๆไปเลยนะครับ คือ ผมเล่น เซิร์ฟทอแต่เพื่อนเล่น Chaos แต่ก็คุยกันนะ ต่างคนต่างเล่นนะครับ แต่เล่นคนละเซิร์ฟก็เล่นด้วยเล่นกันได้ครับ ดูของไปดูของมาแนะนำกันไปแนะนำกันมาครับ ถึงจะอยู่ต่างเซิร์ฟก็ <laughs> ร่วมสนุกกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไปสร้างตัว Chaos แต่ผมชอบเล่นเซิร์ฟทอมากกว่าก็ นั่นแหละครับ ถึงของมันจะแพงก็ แค่ชอบนะครับผม อันนี้ก็ ผมก็เซตแอดนะครับผมเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็ มาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลง จะไปลงเต่าแล้วนะครับผม ที่ว่า150แล้วก็จะไปลงเต่ากันนะครับ ก็นี่ครับ ก็กำลังจะไปแล้วครับผมนี่จะไปให้ดูนะครับ ว่ามันสู้ไหวไม่ไหวครับกับของเซตนี้นะครับ ก็เป็นของ เดิมๆง่ายๆครับนะครับ ส่วนคอร์สนี่ก็เป็นคอร์ส AFPD นะครับเร่ง speed อย่างเดียวครับผม ก็เน้นความบันเทิงครับ เอาสนุกสนุกนะครับผม นี่ผมก็เคลือบธาตุไฟมาแล้วนะครับผม เพราะว่าเต่าชั้นหนึ่งมันจะแพ้ไฟนะครับ มันจะไม่ค่อยมี skill นะครับ เราก็จะสามารถสู้ได้แบบง่าย ๆนะครับผม แล้วก็กิจกรรม 3 ปีนะครับ เหรียญนะครับนี่ครับ เหรียญที่เราจะได้ทุกวันพฤหัสนะครับ ก็นะครับเอามาแลกซื้อนี่ผมก็จะได้มีกับกระเป๋ากรีดแล้วนะครับผม เหรียญนี้ทำรายได้มากนะครับผม แลกได้เยอะเลยครับผม กิจกรรม 3 ปีนะครับ เดี๋ยวคนแลกเหรียญ นี่ครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ อันนี้ไว้ตีบวกนะครับ ตีบวกอาวุธ อันนี้ตีบวกเกราะนะครับ เป็นหินอีดูเทพเลยนะครับ ที่เขาว่ากันนะครับ นี่ใบการันตีบวก7นะครับ นี่ไงครับ กระเป๋าพึ่งเห็นไหมครับ ถ้าตีบวก9นะครับ เห็นไหมครับ จะมี ของมากมายครับ มันจะเป็นกดอะไร สามารถกรีดได้นะครับ ถ้าตีบวก9นะครับ นะครับผมก็นี่ แต่บวก9นะครับ เอาเป็นว่าตีบวก9นะครับ ก็เราก็สามารถนี่ครับ เอาการันตีบวก7แล้วนะครับ เราใช้หินพวกนี้ไปตีให้ขึ้นบวก9ได้นะครับ อันนี้มันใช้ทั้งหมด 2,000 เหรียญนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีแล้วอยู่ 1,100 เหรียญนะครับ ก็ทำให้ได้ 2,000 เหรียญก็ ต้องขอบคุณคนที่เล่น เล่นที่เก็บเหรียญมาช่วยกันผลักดันให้คนที่เล่นใหม่สามารถมีเหรียญเพื่ออัพของได้นะครับ ก็ทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถเปิดโอกาสได้เล่นของได้นะครับผมแม้แต่การ์ดปีที่แล้วนะครับ ปากปืนนี่โหของเพียบเลยนะครับผมเอาเหรียญมาแลกนะครับ ถ้ามีหลายตัวก็เอาเหรียญมารวมกันได้นะครับใครปั้นตัวเยอะก็ได้เปรียบไปครับแต่ผมแรงปั้นผมคงมีแค่2ตัวตอนนี้ครับ Ranger กับแอดนะครับ Guillotine นะครับผม ครับผม นี่เราอธิบายตรงนี้เสร็จแล้วครับเรื่องแลกเหรียญจะไปเกาะเต่านะครับผม ก็เนี่ยครับผม status ตอนผมเลเวล175นะครับอันนี้ก็จะเป็นSTR 92นะครับบวก8คือ8นี่คือค่า job นะครับผม อันนี้คือผมจะเล่นเน้นเล่น AGI นะครับ VIT ผมมี44 INT มี30 DEX มี70 74นะครับแล้วก็ LUK 120นะครับผม ครับผม ถามว่า status นี้ได้อะไรมั่งก็คือค่า heat นะครับอย่างน้อยก็คือ471ฟรี428นะครับมันก็จะมี buff ของความสามารถตัวละครเพิ่มอีกนะครับ อันนี้เป็นค่า การอัพคร่าวๆนะครับส่วน critical คือ41นะครับก็จะมีค่า MATK พื้นฐานนะครับ200ตอนนี้มีแค่156นะครับ แล้ว MATK 151นะครับผม APD 183นะครับ นี่ผมก็ใส่เซต ไม่ใช่เซตปั่นนะครับเป็นสายเซตแบบตีเน้นตีเร็วนะครับผม ก็ เน้นตีนะครับปั่นก็จะเบากว่านะครับผม สายปั่นทำ damage ได้สูงกว่านะครับเก็บเลเวลง่ายกว่า อันนี้ผมคือผมอยากเล่นใส่กับเซตการ์ดเซตแอดนะครับผมเป็นการ์ดนะครับผม ก็ พอครบชิ้นแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านที่บักมาแล้วก็ต่อไปก็มานี่ครับที่เก็บเวลยอดที่ตอน150ก็คือ ดันเต่านะครับผมแล้วเราไปกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ แรกเราก็ไปที่ เมืองพ่อค้าก่อนเลยครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับถ้าอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมรู้สึกค่อนข้างป่วยอีกแล้วครับผมเสียงอาจจะ ไม่สดชื่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อยากทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันเป็นยังไงลำบากไหมอะไรนี่ครับก็เป็นเซตแบบพื้นฐานนะครับผม อยู่ด้วยค่า status แบบ ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับผมนี่ครับ ใครนะครับเลเวล154มี STR 50เนี่ยแทบไม่มีครับผม ครับผมเพราะว่าผมเน้นความสามารถตัวละครไว้เป็นหลักนะครับแบบฟรีเยอะอะไรไว้เยอะนะครับ ส่วนของที่ผมเตรียมมานะครับ ก็จะมีพวกใบ Def นะครับแล้วก็ใบ AB แล้วก็ booster นะครับ ก่อนที่เราจะไปนี่คือเราจะไม่กดใช้นะครับแล้วก็ ยา EDP ด้วยนะครับ แต่ขั้นแรกผมก็จะกดไอ้นี้ก่อนนะครับ การตายนี่คือเคลือบไฟนะครับ ชั้นแรกมันจะแพ้ธาตุไฟนะครับเราก็มาคุยตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาตีสดๆกันดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะมากดไอเทมนะครับ เวลาโดนลุมก็เอาสัก 2-3 ตัวก่อนนะครับ อันนี้เป็นแพ้ธาตุไฟ แล้วก็ ถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องไฟก็ใช้อาวุธธาตุพิษได้นะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage พิษแรงขึ้นได้นะครับ อันนี้เรามาตีดูครับ ว่าเป็นยังไงครับ ส่วนสร้อยที่มักผมก็ยังใส่อยู่นะครับผม เห็นไหมครับ monster จะตีไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะเรา VC ถึง 493 นะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถตีชั้นแรกแบบค่อยๆเก็บได้นะครับ แต่มันจะเก็บช้านะครับ ถ้ากด EDP มันก็จะเร็วนะครับผม อันนี้ผมก็ให้ดูนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดกด Dark Core ดูนะครับ ก็สามารถชนได้นะครับ ไม่ลำบากอย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้กดเดี๋ยวกดยาเขียวเพิ่มความเร็วลืมครับ APD 193 แล้วเห็นไหมครับ ก็สามารถตีได้นะครับ ถ้าเรามีฟรีพอสมควรแล้วก็เคลือบธาตุไฟนะครับ แต่ว่าสามารถธาตุพิษได้ไหม เดี๋ยวผมจะเคลือบพิษให้ดูนะครับ เราก็ค่อยเก็บไปครับผม นี่คือ ทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กด EDP นะครับผม ส่วนใหญ่ชั้นแรกก็ไม่ค่อยดุเดือดนะครับ แค่เลือดเต่าเยอะอย่างเดียวครับ เก็บช้านะครับ แต่ถ้าให้ไวก็กด EDP นะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะปั่นเบากว่า ของเซตปั่นนะครับ อันนี้ผมเน้นสายตีนะครับ ผมกด EDP ได้เหมือนกันครับ นะครับ ก็ ตีเอามันๆนะครับ คือนี่ครับ แต่ EDP นะครับ ได้เท่าไหร่ 60,000 นะครับผม ถ้ามาเก็บคนเดียวนะครับ แต่ความจริงเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดตัวที่แพ้ธาตุไฟก็จะ 30,000 กว่านะครับ เราพยายามให้อย่าให้มันเยอะเกินไปครับ เอาสัก 2-3 ตัวนะครับ นะครับแต่ damage โดนทีโดนแรงนะครับผม เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมอยากจะเพิ่มเลือดก็นี่ครับพกไว้มาด้วยก็ดีครับ หรือไม่งั้นก็ใช้ small HP ก็ได้ครับผม นี่ครับผม ถ้าเกิดใช้สร้อยจิตบักนี่ก็ช่วยเลือดได้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับผมแล้วก็กดใส่สร้อยนะครับผมก็จะกดสับไปสับมาอย่างนี้ครับผม นะครับผมเห็นไหมครับง่ายๆครับผม ของไม่มีอะไรมากนะครับแค่ลงมาด้วยแค่ยา เขียวกับเคลือบธาตุไฟนะครับผม เคลือบธาตุไฟจะหมดปุ๊บผมสมมุติว่าไฟหมดผมใช้พิษแทนนะครับเคลือบธาตุพิษ ก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะยืนหยัดด้วย status นะครับ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้น2กันนะครับ พอมีปุ๊บเราก็กดทำให้ตีพิษแรงขึ้น เห็นไหมครับถึงจะไม่มีเคลือบไฟนะครับเราก็ใช้เคลือบพิษได้นะครับ ครับเราก็เก็บได้นะครับผม เห็นไหมครับก็สามารถมาลุยได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปลองมากดยา booster แล้วก็กดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมมากด booster ก็ใบ AB นะครับ อันนี้ใช้ item ครับ แต่เคลือบธาตุไฟก็จะแรงกว่าครับปุ๊บ เดี๋ยวรอให้ติดเคลือบธาตุไฟ EP ก็ได้เยอะอยู่นะครับผม นี่ถ้าปั่นไม่มี EDP นะครับมันก็จะปั่นเบานะครับผม เบามากเลยครับผม ถ้ามาก็กด EDP นะครับเพื่อความเร็วในการเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเรื่อยๆแบบไม่คิดอะไรมากนะครับผมก็เนี่ยเคลือบธาตุไฟติดแล้วครับผม ก็เล่นแบบไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆเดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เลือดเต่ามันเยอะครับผมก็ ถ้ากด EDP ก็จะเร็วหน่อยครับผมแบบ เห็นไหมครับ กดยา EDP เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปกันนะครับผม ว่าสามารถไปตีได้ไหม แต่ว่าเราเคลือบธาตุไฟนะครับมา ถ้าเกิดเจอเต่าไฟมันจะปั่นไม่เข้านะครับ เราไปดูชั้นต่อไปดูนะครับ ไหนที่เป็นเต่าไฟนะครับมันจะปั่นไม่เข้า ไม่งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเคลือบธาตุพิษแทนนะครับ <laughs> damage สูงเหมือนกันนะครับถ้าโดนทีก็จุกนะครับ นี่ครับ กดวิ่งให้ไวครับผม ชั้นนี้ต้องใช้ step เพราะว่า มอนใช้เขาเรียกอะไรครับ มอนมันใช้ skill บ่อยนะครับชั้นแรกจะเก็บเลเวลได้ง่ายกว่านะครับ โอ้โหโดน skill แรงมากครับผม ยืนไหวนะครับ status ยืนไหวนะครับแต่ damage ไม่ถึงนะครับผมก็ลำบากนะครับสายฟรีก็จะลำบากหน่อยครับผม เดี๋ยวเรากลับไปชั้นหนึ่งใหม่ดีกว่าครับ นี่คือมาให้บอกว่า <laughs> ยืนได้ครับ แต่ damage เก็บไม่ไหวนี่ก็เราก็จะเจ็บแทนนะครับผม อันนี้ก็มาแสดงให้ดูว่า150ก็มาได้นะครับเราก็ค่อยๆเล่นก็ได้ครับผม นะครับ สามารถมาได้นะครับ เห็นไหมครับ สามารถมาเก็บได้นะครับ เก็บเลเวลได้นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ อันนี้คือที่มาแสดงให้เห็นก็คือว่าค่า status ด้านขวาเนี่ย มีผลในการเก็บเวลนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่า damage นะคือของครับ ถ้าของถึงก็เก็บเลเวลสบายครับผม แต่นี่คือ status ยืนได้อย่างเดียวครับ แต่ damage ไม่พอนะครับผม ถ้ามีของก็จะได้ชิลกว่านี้นะครับ ตีแบบชิลๆสบายๆนะครับ ค่า status นะครับ เห็นไหมครับ ยืนด้วยหยัดด้วย status นะครับ เรามากดไอยา ก็ประมาณนี้แหละครับผม ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ถ้าเกิดอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นค่าความบันเทิงนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้น ค่า status ด้านขวาเป็นหลักนะครับ ในการยืนแต่ละที่นะครับ ว่ายืนยังไงไม่ให้ลำบากนะครับ ส่วนจุดไหนที่ใช้ skill เยอะเราก็จะลำบากหน่อยครับ นะครับ แล้วก็เล่นแบบง่ายๆครับผม อาวุธหลุดครับผม ผมก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ ตีตีไปอาวุธมันทำไมชอบหลุดจากมือก็ไม่รู้นะครับ ผมเป็นบ่อยมากเลยครับ เพื่อนๆเป็นบ่อยไหมครับ เอาเป็นว่าสรุปว่า เซตแอดนะครับ ก็สามารถมา <laughs> ลงเต่าได้นะครับ แต่ damage มันเบาหน่อยนะครับผม ควรก็หาของมาหรือไม่งั้นก็ต้องใช้ยา EDP นะครับผม ช่วยได้เยอะครับผม แต่ถ้าเราไม่เคลือบธาตุไฟนะครับ damage จะอยู่ที่ 4,000 5,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดมันติดเคลือบไฟก็จะอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 นะครับผม ตอนนี้ยังไม่ติดธาตุไฟนะครับ มันอย่างเดียวครับผม ซอยอยู่ตัวเดียวครับ พักหนึ่งครับ ปิดมอนนานไปหน่อยครับผม แต่ก็ ถือว่ายังเล่นได้นะครับผม เห็นไหมครับบอลตีไม่ค่อยโดนนะครับแต่ถ้าเกิดโดนขึ้นมาก็คือ รุนแรงหน่อยนะครับผม เห็นไหมครับ damage แต่ละครั้งเนี่ยแรงมากนะครับ ผมก็เล่นแบบชิวๆเรื่อยๆนะครับ ถ้ากด EDP นะครับแป๊บเดียวครับเก็บไม่ยากครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้กดเลยครับผมมันแพงครับผม ตอนนี้ผมไม่ซื้อของเล่นจน เหลือ 2M นะครับตอนนี้ครับ เล่นด้วยกำลังทรัพย์อันน้อยนิดนะครับผม นะครับถ้ากด EDP นะครับอะไรก็ง่ายไปหมดครับผม ปิดจ็อบไว้ครับผมสบายสบายครับ อันนี้ผมใช้นิ้วกดนะครับไม่ได้ใช้มาโครนะครับ ซอยเองเลยครับผม ถ้ากด EDP นะครับรูดแป๊บเดียวนะครับสาย เลยครับผม EDP ยังไงก็เร็วครับผมแป๊บเดียวจบครับผมปิดมอน ไม่นาน ชนได้ประมาณ status ที่ผมอัพมาในชน monster ได้ประมาณสัก3ตัวนะครับผม เอาเป็นว่าเอา นะครับไม่ยากครับอันนี้ก็มารับ quest ตรงนี้ได้นะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามันยังมีไงก็สามารถกดติดตามได้นะครับเดี๋ยวพยายามทำคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็เอามาแสดงให้ดูว่า ดันเต่า150สามารถมาได้นะครับผมเราไม่ต้องกังวลว่าต้องมีของ ฟูครับนี่คือสายฟรีก็มาได้นะครับแค่เรามี status ด้านขวาอย่างเช่นมีฟรี490ขึ้นไปก็สามารถยืนชั้นหนึ่งได้สบายครับผม เพราะมอนจะตีเราไม่ค่อยโดนแล้วครับผม ซึ่งจะช่วยเราได้มากครับผม ที่มัน warp เพราะอะไรเพราะว่าเรา แอนนั่นนะครับเราถอดการ์ดการ์ดเซตแอดไป1ชิ้นนะครับมันก็จะเป็นการตี warp นะครับผม โอ้โหถ้าไปกด EDP นี่ดูสิครับกว่าจะเก็บมอนได้นะครับ ช้ามากครับปิดมอนช้ามากครับถ้าจะมี EDP ก็ แป๊บเดียวครับผม แต่ EDP ให้เยอะมากนะครับตั้งเท่าไหร่นะครับ 60,000 นะครับตัวหนึ่งตั้ง 60,000 นะครับ ครับผมเอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมก็พยายามจะดัน แอดตัวนี้ให้ได้175ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ วันนี้ก็ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ